หนึ่งวิธีสร้างความโชคดีให้ตัวเองทุกๆวันครับ วันนี้ครับมีใครหลายคนที่เขาประสบความสำเร็จครับเขาเอา กฎวิธีการสร้างความโชคดีให้กับตัวเอง เอาไว้ใช้ในทุกๆวันครับแล้วก็เขารู้สึกว่าเขาโชคดีเขารู้สึกว่าเขามีความสุขเขาก็เอาความสุขพลังงานอันนี้ออกไปทำงานวิธีการก็คือครับการตีความเข้าข้างตัวเองนะครับ อันนี้ผมหมายความว่าเวลาที่เรามีเหตุการณ์อะไรเข้ามา ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องที่ดีครับเราก็เอาเหตุการณ์นั้นมาบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยเราช่างโชคดีจริงๆเลยช่างโชคดีจริงๆเลยอย่างเช่นว่าแค่เป็นเรื่องง่ายๆเราตื่นเช้ามาเฮ้ย หน้าบ้านเรามีหมอกลงสวยงามเราก็บอกเฮ้ยจักรวาลกำลังส่งเรื่องราวดีๆวันนี้ฉันจะต้องโชคดีในวันนี้แน่นอนครับวันนี้ตื่นเช้ามาก็ได้เจอหมอกนี่คือเป็นการตีความเข้าข้างตัวเอง ทั้งที่ว่าความจริงแล้ว หมอกที่มันลงมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาติมันอยู่แต่ว่าเราใช้วิธีการตีความสั่งจิตเองว่าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกำลังจักรวาลกำลังส่งอะไรบางอย่างให้เป็นความโชคดีให้เรานะครับเราจะรู้สึกเรามีความสุข รู้สึกมีพลังงานพอเรารู้สึกเรามีความสุขแล้วพลังงานสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เรารู้สึกโชคดีทั้งวันแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าจะมีพลังงานที่ออกไปทำงานแล้วก็ไปทำสิ่งที่เราอยากทำนะครับหรือว่าถ้ามันมีเหตุการณ์ที่มันเป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่มันเราอาจจะไม่ประทับใจเป็นเรื่องแย่ๆที่มันเกิดเข้ามาในวันนั้นครับแล้วก็กลับขั้วมันกลับขั้วความคิดมันครับอย่างเช่นว่า <coughs> เรา ไปสมัครงานปรากฏว่าเราสมัครงานแล้วเขาไม่รับเราเราสมัครงานไม่ติด เราก็ตีความเลยว่าเอ้ยไองานเนี้ยมันยังไม่เหมาะกับเราไองานเนี้ยมันยังไม่ใช่เวของเรา เราต้องมีงานใหม่ที่ดีกว่านี้แน่นอนแสดงว่าจักรวาลกำลังบอกเราว่าเรายังไม่เหมาะกับงานนี้เราจะมีงานใหญ่หรืองานที่ดีและที่เหมาะกับเราทำให้เราโตได้มากกว่านี้ให้เราตีความแบบนี้เข้าไป เมื่อเราตีความแบบนี้เข้าไปคือเราทำให้เรารู้สึกดีทำให้เรารู้สึกมีความสุขทำให้เรารู้สึกโชคดีนะครับก็เป็นการเขาเรียกว่าการสร้างความโชคดีด้วยการใช้กฎการตีความให้ตัวเองนะครับเป็นการเข้าข้างตัวเองโดยที่เราจะอาศัยพลังงานที่ดีๆแบบนี้เอามาใช้ในทุกๆวันครับถ้าเราสามารถตีความเข้าข้างตัวเองได้ทุกเรื่องทุกวันนะครับทุกๆวันแบบนี้ผมเชื่อว่าพลังงานที่ดีๆความโชคดีๆครับมันจะเป็นสิ่งที่ สามารถจะเกิดขึ้นกับเราได้ทันทีในวันนั้นครับเพราะว่าที่แน่ๆเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนอันดับแรกคือเราจะรู้สึกมีความสุขเราจะรู้สึกโชคดีจิตใจเราจะมีความสดชื่นนะครับจำไว้เสมอนะครับว่าทุกเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตเราในแต่ละวันครับ บางเหตุการณ์เราไม่สามารถที่จะเลือกมันได้แต่เราสามารถเป็นผู้ที่จะเลือกให้ตัวเองรู้สึกยังไงก็ได้ครับเราสิ่งที่เราจะเลือกให้ตัวเองรู้สึกดีสุดคือการที่เราตีความให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีอยู่ตลอดเวลานะครับ ให้เพื่อนๆเอากฎแบบนี้นะครับลองไปใช้ดูลองตีความเข้าข้างตัวเองให้ได้สัก30วันติดต่อกันครับผมรับรองว่าคุณจะเป็นผู้ที่มีความสุขเป็นผู้ที่มีความโชคดีในแต่ละวันทุกๆวันอย่างแน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปหรือความรู้ดีๆแบบนี้นะครับก็ กดติดตามครูสมิธไว้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป ขอทุกคนนะครับมีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าต่อไป สวัสดีครับ